นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเกม Roblox กับเพื่อนผมนั่นเองนะ ทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับผู้สวัสดีครับมาจากช่องอาชีพนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นน้องใหม่ไฟแรง number one ครับ
โอ้ โห number one ด้วยนะครับผมแหมโคตรสุดเลย
ใช่วันนี้เราอยู่กับ map อะไรครับคุณ ARM
map ผมยังไม่รู้เลยครับ map อะไร
Anime Last Stand ครับ
ผมยังไม่รู้เลยครับ map อะไร
ครับไม่เป็นไรครับ
พอดีพอดีมันมีคนขอมาครับมีคนขอให้ผมเล่นนะครับ
ใช่
แล้ววันนี้เราจะเล่นอะไรครับผมวันนี้
วันนี้ คุณ ARM เริ่มจากการสุ่มตัวละครก่อนเลยได้ครับ
อ๋อสุ่มตรงนี้ใช่ไหมโอเค
ได้ครับใช่ครับ
อุ้ยเจนอนเลยนะทุกคนอ่ะลองสุ่มดิ คิริโตะ
เอ๊ะคิริโตะอ่ะ
ตัวอะไรวะ คิริโตะอีกแล้ว คิริโตะคิริโตะคิริโตะโอ้โหโอ้โหแต่ละตัว โคตรเกลือเลยครับผม เกลือกว่านี้ผมว่ามันไม่มีอีกแล้วอ่ะโคตรเกลือครับ
ใช่เหรอไม่เป็นไรหรอกครับ
อ๋อนี่ไงใส่ตัวตรงนี้ โอเค
ใช่คุณใส่กลับไป
โอเคครับพาผมไปเล่นโหมดนะครับ เอาไปเล่นโหมด
อ่าคำว่า teleport
teleport อ่ะฮะ
story กับ infinity อะครับ
ตรงเรื่องราวกับไรตรงเรื่องราวกับไรที่สุดปะ
คุณจะลงอะไร คุณอยากลง story หรือ infinity เหรอครับ
เอา story กัน
คุณเลือกเลยคุณเลือกเลย
เลือก ผมต้องเล่น story อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะกดไปก่อน เข้ามา โอเค แล้วว
ไม่แบบไหนก็เคยเล่นมาก่อน
างตัวตรงไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ตรงนี้
เชเช่ นี่มัน All Star ชัด
ใช่ออสตา V2 อ่ะ
ๆนี่มัน All Star ชัดๆทำไมเราวางตัวไม่ได้วะ
ยังไงร้อยเกมก่อน
โอเค กดอะไรวะกดคลิกซ้ายอ๋อเนี่ยเหรอ นี่ปะ เชเช่
ตัวนี้ตัวระดับอะไรครับคุณ ARM
ตัวระดับ อะไรไม่รู้เหมือนกัน
Epic
ระดับสีม่วงอ่ะน่าจะ epic แหละ
Epic ระวางตัวไงวะ
อัปเกรด1,200เลยเหรอวะ อัปเกรดอย่างเยอะอะทุกคน อัปเกรดโคตรเยอะเลย
ถูกตัว damage แรงใช้ได้เลย263ของผมได้ใส่ชื่อตัวละครให้มันนิดนึงก็เลย damage ตกไปนิดนึง
โอ้ของคุณโคตรแรงเลยนะพันตั้งพันตั้ง500อยู่ กดไปทุกคน Anime Danger Dex
นี่ผมขออนุญาตฟังกันก่อนนะครับ เออ
โอ้โคตรสุดอะครับผมโคตรสุดเลย
อ้าวไม่ใช่อันนี้ <laughs> ชิวน้องชายด่านแรกก็นี่แหละ
โอเค เราจะลงสัก2ตาแล้วกันทุกคนนะ
ถือว่าเป็นสไตล์ช่องผมแล้วกันนะครับเริ่มมาก็ต้องสุ่มตัวละคร แล้วก็เล่นบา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 
ใช่ เดี๋ยวยอดวิวก่อนถ้ายอดวิวดีเดี๋ยวก็มีเรื่อยๆครับผมทุกคน
ขออนุญาตวางครับ
ปกตินี่ช่องเรานี้ไม่ค่อยมี Roblox นะมีแต่ Minecraft
ใช่ครับ ปกติผมก็เล่นมาครับ ทั่วไป ขอมาก็เลยอยากแจมด้วยแบบนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ
ผมก็ไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่แบบมันลื่นจริงเว้ยมันปรับกราฟิกสุดได้ปะเนี่ย ลื่นขนาดเนี้ย
แล้วกันครับ
ลองปรับสุดดูดิ
ปรับลูกก่อน
ปรับสุดก็แหลกอยู่นะจะว่าไป
เริ่มแหละนะ
โอเค อัพได้ไหมเนี่ย
แล้วทำ damage ไปเท่าไหร่
อุ้ยอัพตันแล้วอัพตันแล้ว
แล้วทำ damage เท่าไหร่
ตันแล้วอัพตันแล้ว
ผมว่าไม่ได้เลย เรา รู้ว่าเด็กๆตรงนี้
นี่ผมมีคิริโตะคุงคุณลืมแล้วเหรอ
ขออนุญาตการโจมตีสั้นอยู่นะ
เนี่ยคิริโตะคุงเนี่ย คิริโตะคุงเนี่ยดูไว้
มันมีแอร์ไหมวะ
ผมไม่รู้อ่ะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน คิริโตะคุง
ยังไม่รู้เลย
คิริ
ฟาดอย่างเบาเลย
เออ
แต่ damage มันก็แรงนะคุณลองทำ
โอเค กดอัพไป กดอัพไป เออกดอัพ
ชิว มีกี่ wave เนี่ยนี่ wave สุดท้ายแล้วเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ผมเหลืออีกตัวหนึ่งไม่รู้ตัวอะไรอ่ะนี่ เหลืออีกตัวหนึ่งนี่ตัวอะไรวะ อัพไป
เนี่ยผมให้ damage ไปตันเลยนะเพราะว่าจะได้ wave up เร็วๆหน่อย
อ๋อ
เพราะว่า คือตกแรงอ่ะ
คิริโตะคุงนี่มันแรงจริงๆเลย โอเค ไหนดูดิ เชี่ย ทุกคนดูหนวดขาวนะครับ ดูหนวดขาว ทำไมหนวดขาวเวอร์ชันนี้ทำไมมันถือไม้แปลกๆวะ
เฮ้ยอย่าไปว่าเขานะครับจริงแล้วเขาเป็นคนข่าววันพีชแล้ว
เดี๋ยวนะ
ที่แรงที่สุดในโลกคุณอย่าดูถูกผมเชียว
ในเรื่องนี้หนวดขาวผมมันดำไม่ใช่เหรอครับ
เฮ้ย
ทำไมหัวมันขาวจัง
ติดลิกอย่ามาติดลิกกับน้อง
เดี๋ยวเอาลองเอาภาพเปรียบเทียบดูอะ <laughs> เหี้ย
โอ้โห
คนละอย่าง
ไม่เหมือน ตัววงเลย
โอเค
เดี๋ยวผมสั่งให้นะตันดา
โอเคครับ โอเคครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับทำไมมันแหลกจังวะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้คนดัง3คนเพื่อนผมด้วยนะครับผม ฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อยครับ
ช่อง ARM ช่อง <laughs> ไม่ใช่ช่อง ARM ช่อง ACHI อาชีครับทำคลิปแนว
โอเค
Roblox มาครับเหมือนคุณอัมเลยครับ
โอเคครับผม
แต่ ไม่ลงสีมากครับไม่ค่อยมีคลิปลองไม่รู้จะทำคอนเทนต์ไหน
โอเคครับก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ